สวัสดีจ้าพี่น้องปกปายเบิดสุผู้สุคนจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาแกงหน่อไม้อีกแล้วจ้า ต้มจืดแล้วได้เด้อจ้าแล้วเราสิมาแกง ใส่ใบยะนางเขียวๆเด้อจ้าใบยะนางนี่เขียวคักจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่ เขียวขุ่นดี แกงหน่อไม้จ้า ใส่น้ำยะนางลงไปจ้ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าขอบคุณหลายๆ นี่ใส่น้ำยะนางจ้า ของมักเฮาเอง แกงหน่อไม้ กินยามใดก็บ่เบื่อจ้ะพี่น้องแกงหน่อไม้ แซ่บๆ แกงยามใดก็แซ่บยามนั้นมันนะ อันนี้คือข้าวเบื่อตำใส่กับบักพริกเด้อจ้า นี่ เอาข้าวเบื่อลงใส่แล้วก็สิคนยามไหม้ก้นหม้อก็เลยคน ให้เนาะยันติดก้นหม้อ ก็สิคนเลยจ้ะ นี่ ของแซ่บมื้อนี้ใส่อันนั้น อ่าใส่เห็ดหูหนู จ้ะพี่น้องใส่เห็ดหูหนูแล้วก็สิใส่ปลาแดกบ้านเฮาปลาแดกแม่เอามาฝาก แต่แต่ปีนั้นแหละ หาลองเอามาใส่ เพราะว่าแกงแต่ละเทื่อใส่ปลาร้ากวด บัดนี้ใส่ปลาร้าอ่านบ้านเฮา จ้ะพี่น้อง ออนก็สิมีหอยมีปูใส่น้ำเด้อจ้ะมื้อนี้ แซ่บๆนี่ หม้อเดือดแล้ว แล้วแต่ อ่าถนัดไผถนัดมันเนาะบางทีก็ ปรุงเรียบร้อยเบิดแล้วจั่งค้างไฟ อันนี้ก็บางทีก็หม้อเอามาค้างไฟหม้อเดือดแล้วจั่งมาปรุงก็ได้เนาะแล้วแต่ถนัดเนาะ นี่ปลาแดกบ้านเฮาเป็นกระปุกแม่เอามาฝาก แต่บ่เคยแกงใส่กับหน่อไม้จักเทื่อเลยจ้ะพี่น้อง อ่อนแกงแต่ละเทื่อหั้นใส่ใส่ปลาร้ากวดนั่นเด้ แต่มื้อนี้ ลองมาใส่ อ่าปลาแดกของแม่ ว่ามันสิแซ่บขนาดใด มาลองชิมนำกันจ้า ปลาร้าอันเป็นตอนตอนปลา ปลาเค็งปลาปลาสร้อยจ้ะพี่น้อง นัวดีคักเด้อ นี่ปลาร้า เฮาต้องกรอง แต่ว่าบ่ได้มีหนอนเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าออนกรองย้านก้างย้านอิหยังมันลงเนาะ ก้างปลาแดกน่ะเนาะ แต่ว่าให้มีหนอนบ่มีจักตัวเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่มีเลย ที่กรองก็ย้านก้างปลาแดกลง ก็ได้กรองเนาะ นี่ ปรุงเครื่องคือเก่าเนี่ยแหละ ใส่รสดีใส่แป้งนัวลงไปคือเก่านั่นจ้ะ ของแซ่บเนาะ ทางบ้านเฮานี่ช่องใดเพิ่นก็แกงหน่อไม้แต่ว่าเพิ่นมีเห็ดปวกใส่เด้จ้ะพี่น้อง โอ้ยเห็นแล้วก็อยากกิน เห็ดปวกออกแท้ออกว่าเนาะบ้านเฮาเนาะแต่สะออน หลายคัก แกงเห็ดปวก แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก โอ้ยแซ่บ นึกขึ้นมาแล้วก็แซ่บ นี่แหละจ้ะพี่น้องปรุงเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ ของกินบ้านเรา จักสิกินหยังได้จ้ะพี่น้องเอ้ย นอกจากกินแบบนี้ละ กินหมูกินเป็ดกินไก่กะ แพง มีเงินจั่งได้กินบ่มีเงินก็บ่ได้กินเนาะ นี่หน่อไม้เราก็หาเองดอกจ้ะพี่น้องเอ้ย ปูหอยไปหาเองมา ซื้อแต่เห็ดกับอ่าผักขาใส่ใบยะนางก็เก็บมาเอง สุกเรียบร้อยเราก็สิมาใส่ผักขากันเลยจ้า เอาผักขาลงไปหอมๆเลย ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้า นี่ก็สุกเรียบร้อยแล้วออนก็ใส่ปูใส่หอยแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บๆเลยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ ไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า
มา